มื้อนี้ไอ้บ่าวบอนสาวแก้วพามาหาหน่อไม้คือเก่าเด้อจ้ะมาหาอยู่หากิน มาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ ไปจ้ะไปนำกัน
สวัสดีครับผม ลุงป้าน้าอา FC ในประเทศต่างประเทศ หาหน่อไม้คือเก่าครับผม ตามลุ้นตามเบิ่งเด้อครับผมว่าสิได้บ่ ว่าสิหมานบ่ครับ ไม้เก่าเฮานี่แหละครับผม
เก่า จักไม้หมองใดคือกันล่ะจักเขาเอิ้นว่าอีหยังก็บ่ฮู้คือกัน
ไปครับผม
มาไปต่อ มันแข็ง มันลอยเบิด น้อยน้อย
จะลอยเบิดแล้วครับผม
มันลอยแล้วมันก็จัง
สองหน่อสวยๆครับ แต่มันลอยแล้วครับผม นี่หน่อนึงครับผมหน่อใหญ่ สับเอา
มันลอยเบิด
คือบ่สับออกอีก ตามลุ้นไปยาวๆเด้อครับผม
កាច់យល់3 4ហើយនេះ4ហើយ5មើលនោះអាធំក្នុងឯងកាច់មិនបានតាមនោះច្រើនណាស់នោះអលយមកយកធំ
เอา สับ ลอยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับผมไปปลาที่สองครับ ปลาซิมีบ่อปลาที่สอง เก็บปักติ้วก่อนครับผม เพื่อได้แกงเห็ดแมลงนี่ ยอดงามบ่
งามอยู่ ยอดมัน จะสูงเอาบ่ได้ โอ้แม่ ก็พอแล้ว เฮ็ดน้อยเดียว
เมียนไว้นี่คือตะเมียนไว้
นี่มันได้ตรงนี้ก็ตัดเป็นโขเอา
โอ้ย
กัดยัวกัดยัว
ยาวตัดเป็นคอเลยหยุดเดาะโดดทวนซื่อๆหรอ
น้ำซื้อ เทะน่ะ
ตัดเอาตัดเอา
ชีวิตใส่อยู่หั่นล่ะ
ตัดเอาอ่ะ
เก็บเอาแต่อันนั้นนี่
ทางดินทรายเด้อมามอไซค์เด้อ
ทางนี้นะ
เอาไปหลายคัก
เอามาไหน เพิ่นจะถามทางดอกเราบอกไปบ่ได้
ได้เอาไปได้เอาไปได้
บอกจะถามข่อยแล้ว ไปถามเราว่า มันไปออกใส่ เราว่าเทิงเขาคุณน่ะ
เขาบอกเขาบอก
เราว่าเทิงเขา มันขึ้นเขา ก็เลิกเขาหน่อย มาตึงมากระอะไรจะตึงเป็นอะทำ
มีแต่น้องงามๆอยู่ครับ
เออยืนคุยแกเองเจ็บๆเลย
ถุงปุ๋ยนึงแล้ว
มือไอ้มืออยู่มาถวยเนี่ยมันเข้าใจ
กัดแจงวะ
ไงยังจ่าเลย
เจ็บซาเขมรครับเจ็บซาซีมครับ ปอบซาเขมรบางด้วยครับ
จ้า
<laughs>
โอ้เคยตึงน้องหนุ่มมาขู่เลย
ไปครับผมไปต่อครับ
อีกปานนึงอีกปานนึง
อีกปลาหนึ่ง
ลูกกระแสน้องช่วยกัน
โอ้กระเจ้าได้หลายอยู่ครับผม มีแต่นอใหญ่ๆงามๆโอ้ยมาประท่านเขาซ้ำ
เขาเลยแบบโอ้ยหางเอ้ยติดหน้าติดหลัง
นั่น
ใส่ทั้งไหน
นั่นน่ะเห็นนอน เดิน
อ๋อครับครับครับ หวานๆครับ
หวานครับ
พี่น้องเอ้ยบ่ท่านเขาแล้วเขามาเอาไปก่อนแล้ว สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้
คนหลบหนีแล้ววะ เดนองค์ตกค่อยเลือดเลย นอน ลอยหอยเห็นเลย
ไปเบิ่งไปเบิ่งเขาอื่นนี่ยัง แต่หนอหนึ่งครับผม
ถุงมันใหญ่โพด
ยังเราถุงใหญ่มากบ่ <laughs> มาบ่ทันเขาจ้อย
ถุงมานำไปพุ่นออกไปน้ำพุ่นทางนี้มาได้บ่ได้
สามหนอสวยๆครับ ไปครับผมหาเบิ่งต่อ เผื่อมีอีกครับผม หนอเดียว
น้อย น้องเอ้ย มาบ่ทันเขาดอกเขามาจับบัดก่อนละ บ่ได้ดอกเอาไว้
ถมดินนะ
ดินถมบ่ได้เนาะขี้ตม
มื้อนี้มีแต่หนอน้อยๆครับผม มาบ่ทันกับเจ้าเขา
อ๋อนี่ไงเขาเอาไปเบิดแล้ว เก็บแล้ว
ไปผมเก็บใส่ถุงก่อนครับ
อีกหน่อนึง
สองหนองามๆครับผม
เบิ่งนี่
เอ้สองหนอ
นี่นะ
เบิ่งเอาได้บ่
เอาบ่ได้ดอกแข็ง หน่อหนึ่ง
โอ้ นาย ไอ้สับมาบาน
นี่บ่
บานอยู่ตรงไหนเนี่ย
หน่อนั่งดินบ่
โทษหน่อย
อ่ะ ดึกมานี่เลย ครับผม เก็บใส่ถุงก่อนครับ สู้ครั้งแล้ว สู้ครั้งแล้ว
ไอ้เจือดแค่นี้ ได้ตะกอนว่ามือมันบาดเสา
น่า
ไปเลยเย่ ไปเลยเย่
บะตะกนะ
ไม่ต้องวิกรมเนาะ เจือดบานเนาะ บะจงเบียร์ช่วยเจือดมาเลย
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอามัน ปล่อยมันขึ้นไปก่อน เมื่อหลังค่อยมาเอา
ขาดไปแล้ว มันเน่าแล้ว แล้วเลย
คือมีมือเคยเนาะ
เออ นั่นแกจิตตา
หรือเคยเฮ้ย แต่ถ้าไอ้แก้วมันเจือดอันกับเราไปเถอะ
มันลายแต่กระรอง กระรองกิน
ก็พอได้กินอยู่ครับผม มาบ่ทันเขา
เคยเตะ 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 นี่เคยเตะ นี่โมปิโนได้นี่ เอาไหนแจงมา ไปเนี่ย
มาบ่ทันเขามื้อนี้ เขาเจ้าเอาไปเบิดก่อน
อีตะปีไงเนาะ จรอนเตียงนี่เสีย จรอนหลัง
คือละว่าครับผม ผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อน
เป็นของเจ้าของ แม่นของเจ้าของ
เอาละครับผม กลับบ้านก่อนครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ